หยาดทิพย์เครียดพักผ่อนน้อย น็อกล้มหัวกระแทกเย็บ สิบสาม เข็ม ผ่านมา เก้า เดือนอึ้ง แทบไม่เห็นรอยแผล ทำเอาแฟนๆถึงขั้นตกใจเมื่อเลื่อนฟีดไปเจอ นางเอกสาวหยาดทิพย์ราชปาลโพสต์ ภาพเลือดอาบใบหน้าที่หยาดทิพย์ได้เผยว่าเมื่อ เก้า เดือนที่แล้วมีเรื่องทำให้เครียดมาก บวกกับพักผ่อนน้อยจนเกิดอาการน็อกล้มหัวกระแทกพื้น ทำให้คิ้วแตกแผลใหญ่จนต้องเย็บกว่า สิบสาม เข็มเลยทีเดียว โดยวันนี้สาวหยาดทิพย์ได้โพสต์ภาพดังกล่าวลงอินสตาแกรมพร้อมเขียนข้อความว่า รีวิวพลีชีพเพื่อขอบคุณคุณหมอเลยค่ะ เหตุเกิดเมื่อ เก้า เดือนที่แล้วเกิดจากตัวเองเครียดพักผ่อนน้อย น็อกล้มหัวกระแทกแตกเย็บ สิบสาม เข็ม หลังจากนั้นแผลเป็นอย่างที่เห็นเครียดมากๆกว่าจะต้องอยู่กับมันตลอดไป แต่วันนี้รอยแผลดีขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ดีขึ้นจนอยากลงขอบคุณหมอที่เย็บแผลให้ ขอบคุณคุณหมอวิไลขอบคุณหมอเตยที่ช่วยดูแลแผลเป็นที่หน้าและรักษาหยาดอย่างดี ให้คำปรึกษา รักษาทุกเดือนอย่างต่อเนื่องผ่านไป เก้า เดือนจนวันนี้ไม่ต้องใช้แอปลบรอยแผลเป็นอีกแล้ว แต่ยังคงต้องรักษาต่อไปอีกนิด เครียดจนคิ้วแตกเครียดหนักกว่าเดิม ตอนเห็นแผลเป็นทุกๆวันที่ส่องกระจก วันนี้ฉันหายเครียดแล้วจ้า ท่ามกลางเพื่อนคนบันเทิงรวมไปถึงแฟนๆเข้ามาร่วมคอมเมนต์ห่วงใยสาวหยาดทิพย์ พร้อมบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าฟาดเคราะห์